สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับเกม Soulland-newworld กันอีกครั้งนะครับ วันนี้จะมาทำเกมไกด์เรื่อง การ PVP ในโหมด 15v15 ในท้าดวลโรงเรียนนะครับ การที่เราจะเข้ามาในโหมดนี้ได้เนี่ย เราจะต้องมีจำเป็นจะต้องมี ทีม มีสหาย ที่มีดาวเป็นดาวส้มเนี่ย 5 ดาว อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยไม่นับนะครับ จะนับเป็นตัว SR หรือตัว SNR ก็ได้ แต่ว่าต้องเป็นดาวส้มเนี่ย 5 ดาว หรือก็คือเป็นตัว 10 ดาวนั่นเอง ไม่งั้นเราจะเข้าไม่ได้แล้วต้องมีทั้งหมดเนี่ย 9 ตัว ก็คือถ้าทำเสร็จแล้วเราจะเข้ามาสามารถเข้ามาใน โหมดท้าดวลโรงเรียน แล้วก็ตั้งทีมได้เลยครับ อย่างอันนี้พอตั้งทีมมันจะเป็น 5 ตัวรวมเราด้วย แล้วก็อีก 5 ตัว แล้วก็ทีมที่ 3 ก็อีก 5 ตัวนะครับ ถ้าจะให้แนะนำในการตั้ง เรา ตั้งทีมนะครับ ทีมแรกเนี่ยก็เป็นทีมเราปกติไปเลยก็ได้ แล้วก็ทีมที่2เนี่ย เป็นทีมที่สามารถชนะได้แน่ๆครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นทีม เต็มเวล 63 เวล 6 เวลตันเนี่ยทุกตัว เพราะว่า ในโหมดนี้ถ้าเราชนะแค่ 2 ใน 3 ก็ถือว่าเราชนะแล้ว อย่างอันนี้เขาเน้นทีมเนี่ยทีมบนเนี่ยเขาไม่มีอะไรเลย ผมก็เอาทีมนี้ขึ้นไป เพราะว่าทีมนี้ผมยังมีตัวเวล 62 2 ตัว อาจจะชนะก็ได้ แล้วทีมหลักผมก็ไปเจอกับทีมเขา แล้วทีมล่างก็ไปเจอกับอีกทีม เดี๋ยวผมขอดู skill ของผมก่อน ซึ่งในโหมดนี้เราจะไม่ได้เป็น เหรียญเงินแล้ว เราจะได้เป็นเหรียญทองแทน ซึ่ง 1 เหรียญทองเนี่ยมีค่าเท่ากับ 5 เหรียญเงินเลย ซึ่งมันจะเยอะ รางวัลมันจะเยอะกว่าปกติเยอะมาก แล้วก็เราสามารถเอาเหรียญเนี่ย ไปแลกเป็นหน่วย SNR หน้าตู้ได้ อย่างเช่นถังซานหรือภูกระบี่ เพราะฉะนั้นมันก็จะคุ้มค่ามากกว่าเนี่ยอันเนี้ยเวทีที่2ผมชนะแล้ว เวที1ผมก็ชนะ เวทีหลักผมแพ้ก็ได้ไม่เป็นอะไรเลย เนี่ยครับ อย่างที่เห็นว่าเราจะได้เป็นเหรียญเชี่ยวชาญ 1 อัน ก็แนะนำให้ทำการ ปลดให้เล่นโหมดนี้ได้นะครับ เพราะว่าของรางวัลเนี่ยมันจะเยอะกว่าพอสมควรเลย นี่ เราใช้แค่ 180 เหรียญ เราก็แลกตัว SSR ได้แล้ว เมื่อวานผมเล่นผมได้ 15 เหรียญ ก็คือเราจะได้วันละ 15 เหรียญ ซึ่ง คิดออกมาแล้วเนี่ย มันแค่ไม่กี่วันเองครับ 180 หาร 15 แค่ 12 วันเราก็ได้ตัว SSR ฟรี 1 ตัวแล้ว ดีผมมองว่าคุ้มกว่าไปลง เอาเหรียญเงิน ซึ่งเอาตัวธรรมดาที่เรายังไงเราก็เปิดได้อยู่แล้วด้วย ไม่จำเป็นต้องเอาเพชรไปเปิดตัวนี้ ตัวพวกนี้ให้ครบเยอะกว่าปกติแล้ว แค่นี้ก็ได้แล้วครับ แนะนำให้แลก ถ้าอย่างของเหรียญเงินเนี่ย ผมแนะนำให้แลกเป็นหลงๆนะครับ เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ย ตัวของเราเนี่ย damage ค่อนข้างจะเยอะกว่าตัวสหายในบางโหมดแล้ว เราเอาหลงๆมาเล่นทำกิจกรรมก็ได้ครับ อย่างสหายของผมใช้เป็นบุกกระบี่ 15 ดาว หรือก็คือ 5 ดาวลุง แต่ว่าตัวหลงผมเนี่ยยังแค่ 5 ดาวส้ม ซึ่งมันยังไม่สามารถเก่งกว่าบุกกระบี่ได้ เพราะว่า ตัวหลงๆเนี่ยมันจะมี passive ตอนขึ้น1ดาวลุง ถ้าจะไม่ผิด เนี่ยครับ อันนี้ ปล่อยพลังเพิ่มทวี สุ่มปล่อยแสงเจ็ดสมบัติ เพิ่มพลังโจมตี 15% 5 วิ อันนี้ 15% แล้วนะครับ แล้วก็จะมี อันนี้อีก ไหนว่า นี่ อีก 10% เป็นทั้งหมดเนี่ย 25% ซึ่งมันจะเพิ่มเยอะมากๆ เยอะกว่าผมเพิ่มตัวเองอีก <laughs> เพราะว่าผมเล่นเป็นหอแก้วก็เพิ่มแค่ 10.4% ถ้าจะไปเล่น damage ก็แนะนำให้เอาลงๆนะครับ เพราะว่าตัวเราเนี่ยค่อนข้าง damage เยอะแล้ว จะไม่เหมือนกับช่วงแรกที่ว่าเอาสหายทำ damage กัน ครับผม วันนี้ก็เท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ